สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องครับสวัสดี119วันนี้ถึงตอนที่16นะครับตอนที่16ในตัวหนังสือภาษาฮีบรูตัวอายินนะครับตัวอายิน มีบันทึกไว้มีเขียนไว้ดังนี้ก็บอกว่า ข้าพเจ้าปฏิบัติตามความถูกต้องและยุติธรรม ขออย่าทรงปล่อยข้าพเจ้าไว้กับผู้ข่มเหง ขอทรงเป็นหลักประกันความสุขแก่ผู้รับใช้พระองค์ ขออย่าให้คนหยิ่งยโสข่มเหงข้าพเจ้าข้าพเจ้ารอคอยความรอดพ้น จากพระองค์จนตาพร่ามัวและโหยหาความยุติธรรมที่ทรงสัญญาไว้ ขอทรงปฏิบัติต่อผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยความรักมั่นคง และทรงสอนข้อกำหนดของพระองค์แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เป็นผู้รับใช้ของพระองค์โปรดประทานความเข้าใจแก่ข้าพเจ้าเถิดและข้าพเจ้าจะรู้จักกฤษฎีกาของพระองค์ ถึงเวลา ที่พระยาเวห์จะทรงลงโทษเพราะเขาทั้งหลายฝ่าฝืนธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าพเจ้าจึงรักบทบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองคำบริสุทธิ์ข้าพเจ้าคิดว่าข้อบังคับของพระองค์ล้วนถูกต้อง และ เกลียดหนทางทั้งมวลที่หลอกลวง ครับก็เป็น คำภาวนาในวันนี้ในความรู้สึกของประชากรของพระเจ้า ต่อ องค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ก็ ขอพระเป็นเจ้าอย่าปล่อยให้พวกเขานั้นต้องถูกข่มเหงรังแก จาก คนที่ เป็นศัตรูคนที่ไม่ถือกฎบทบัญญัตินั้นและโปรดให้เกิดความยุติธรรม กับพวกเขาในการเจริญชีวิตในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ และก็ขอให้พวกเขานั้นเจริญชีวิตด้วยความรักด้วยความรัก และก็ปฏิบัติตน ด้วยจิตสำนึก แห่งการเป็นบุตรพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเขาตลอดไป แล้วก็ขอให้พระเป็นเจ้านั้นสอนกฎบทบัญญัตินะ อธิบายคือทำความเข้าใจสอนก็คือทำให้พวกเขานั้นสามารถเข้าใจถึง บัญญัติต่างๆเข้าใจถึงวิธีการต่างๆที่จะเจริญชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นไม่บิดพลาดไม่บิดพลั้งเป็น ประชากรที่ไม่หลงไปไม่แตกแยกไปและก็เป็นประชากรที่พร้อมที่จะ นมัสการสรรเสริญพระเป็นเจ้าเสมอๆเขาเปรียบคุณค่าของธรรมบัญญัตินั้นเปรียบเสมือนทองคำเปรียบเสมือนของมีค่าและจริงแล้วก็เป็นอย่างนั้นคือเขาถือว่าสำคัญที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เป็นความรู้สึกของคนโบราณในสมัยนั้นสำหรับพวกเราพี่น้องในสมัยนี้ ความจริงแล้วเนี่ย มันก็เป็นที่มาชีวิตของเราการดำเนินชีวิตการปฏิบัติ ตัวของเราคริสตชนในสมัยนี้ มันก็เป็นที่มามันความเป็นมาจากน้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อประชากรในสมัยโบราณเหมือนกัน ในสมัยโบราณนั้น พระเป็นเจ้าก็รักมนุษย์ แล้วก็ปรารถนาให้มนุษย์นั้นทำดี ปรารถนาให้มนุษย์นั้นเอาชนะความไม่ดีต่างๆ ให้พวกเขาอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ เริ่มด้วยความยุติธรรม ไม่รังแกไม่ข่มเหงรังแกกันไม่เอารัดเอาเปรียบกัน แล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันและกัน ก็เกิดขึ้นในสมัยโบราณแล้ว แล้วก็ ต่อมาจนกระทั่งถึงสมัยของเรานี่ไอ้สังคมมันสภาพสังคมมันก็เปลี่ยนไป สมัยนู้นก็ต้อง ใช้คำพูดอย่างนั้น ใช้วิธีการอย่างนั้น บางทีพระเป็นเจ้าก็ใช้บังคับด้วย บางทีก็ทำโทษแบบ รุนแรงด้วย แล้วก็เห็นชัดเจนด้วยนะพอมาถึงสมัยของเราเนี่ยสังคมมันก็เปลี่ยนไปการกระทำโทษแบบนั้นแบบที่ ให้มีความวิบัติมีอะไรต่างๆเกิดขึ้น ความจริงแล้วมันก็คล้ายๆกันนะมีเหมือนกันนะอย่างตัวอย่างเช่น เวลาประชากรอิสราเอลไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ให้มีภัยธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วก็ ทำลายล้างตีสอนเขาพวกเขาต้องล้ม ต้อง เจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมากมาย ก็ถึงบอกว่าสมัยนี้มันก็มีเหมือนกันวิธีการอย่างพระเจ้าก็ใช้วิธีธรรมชาติที่จะ เตือนสอนประชากรเหมือนกันจะเป็นภัยธรรมชาติต่างๆเป็นภูเขาไฟระเบิดจะเป็นพายุจะเป็นน้ำท่วมจะเป็นแม้โรคระบาดที่เกิดขึ้นก็ตามนั้นในประวัติศาสตร์เนี่ยมีโรคระบาดมาหลายครั้งนะหลายครั้งหลายหนแหละนะก็เป็นอะไรที่ คล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระต่างเวลานะทุกครั้งที่เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจึงทำให้เราซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้านั้นจะต้องคิดขมวดแล้วก็เน้นถึงน้ำพระทัยพระเจ้าเห็นไหมอย่าง โควิด -19 ในคราวนี้นี่ที่กำลังระบาดอยู่เนี่ย หลายประเทศหลายคนก็มีความสำนึกในพระเมตตาพระเจ้าเขาบอกว่ามีหลายๆคนก็หลังจากที่ทิ้งพระไปเป็นเวลานานก็กลับมาหาพระเป็นเจ้าด้วยจิตสำนึกก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราใช้ชีวิตของเรา สัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าและเมื่อสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าแล้วน้ำพระทัยพระเป็นเจ้าจึงต้องเป็นน้ำพระทัยที่ เรานำมาไตร่ตรองเสมอน้ำพระทัยพระเจ้านั้นไม่มี อะไร สลับซับซ้อนพระเป็นเจ้า รักมนุษย์และพระองค์ก็ปรารถนาให้มนุษย์นั้น เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ให้มนุษย์นั้น ละ สิ่งต่างๆที่ไม่ดีและให้มนุษย์นั้นเอาชนะความไม่ดีต่างๆให้มนุษย์อยู่ด้วยกันในโลกนี้ด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ถือน้ำพระทัยของพระองค์และให้น้ำพระทัยของพระองค์นั้นเป็นจริงเป็นจังในชีวิตของเรานะครับ ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิดอาเมน